กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้หัวใจ1 2 3 1 2 3 1 2 3
เลย ส่งรูปให้ด้วยนะ
ดึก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 เลยจะลงในเพจ
แม่เอานี้ก่อน
เอาในกลุ่มจะเร็วเอาในด้อมจะเร็ว นะท่านผู้ชมนะตอนนี้คนมา ก็เรียกว่ามาซื้อเสื้อนะครับดำดงน้อยก็มานะนี่นะ ดำดงน้อยก็มา6 ตัวเท่าไหร่ ตอนนี้คนแห่มาซื้อเสื้อเต็มเลยครับกลัวไม่ได้กันต่อแถวบานเลยฮะท่านผู้ชม กลัวไม่ได้กันครับ
299ใช่300ไปเลย
นี่ จะได้เสื้อไหมจะได้เสื้อไหม ได้แล้วเอาอีกไหมอ๋อ มา ต่อ <laughs> นี่แก๊งระแวงนะโอ้โห วันนี้แก๊งระแวงแจกอะไร แจกขนมปัง
ชื่อแก๊งหนูแก๊งระวัง
ฟู้ดซัพพอร์ต โอเค นี่นะฮะ นี่นะฮะ
M4
โซดาก็
M4L1
โอ้โหสั่งกันเพียบเลยโอ้ ดำดงน้อยเอาไปเยอะจังนี่โอ้เสื้อเยอะมากเลยดำดงน้อย ดำดงน้อยเอาไปเยอะจัง
เอาให้พ่อ
โอ้ดำดงน้อยเหมาดำดงน้อยเหมา
สวัสดีคุณลุงก่อนจะ
ไปแล้วไปแล้วไปหาพี่นุ่นพี่นุ่น ตอนนี้น้องนุกกำลังขายเสื้อนะโอ้โหขายดิบขายดีนะท่านผู้ชมนะ อย่าหมูเก็บบรรยากาศก่อนน้องนุ่นก็อยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวเก็บน้องนุ่นเสร็จวิ่งไปหาน้องนุ่นนะครับ ตอนนี้ต้องแยก meeting แบตหมดทุกอย่างเลยอ่ะมัน เก็บบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมโอ้เหมาคนละ10 ตัว8 ตัว10 ตัวเบิดเบิดเลย
แปดเท่ากับเท่าไหร่
อะไรนะกี่ตัวนะ
2,400
2,400
เริ่มเปิดแล้ว ทุกคนกดเครื่องนี้เลขช่วยกิดานะคะ อะไรนะ 1 5 3 3 อะไรมา ขายเสื้อเนี่ย ขอบคุณครับไปได้โคตรแจ่ม
เขามีชื่อแก๊งกันเพียบเลย มีหลายแก๊งมาก
บายพรุ่งนี้เจอกัน
ครับผม
น้องนุก ปล่อยเสื้ออยู่นะครับขายเสื้ออยู่จะหมดแล้วครับจะหมดแล้วครับ มีแต่คนจะเอารูปจากเฮียหมูเฮียหมูจะเอาเวลาไหนลงเนาะตอนนี้ ลงไม่ทันเลย เอาจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บมา เฮ้ยจุ๊บจิ๊บเอาอะไรมาให้เนี่ย ตัวอะไรเนี่ยเขาเรียกตัวอะไรผมก็เรียกไม่ถูกหรอก โอ้
เก่งเกิน
นี่
ใช้งานเลยอ่ะ มีทั้งกล่องกล่องถุงใส่ สุดๆตอน
เอ้ย นี่
ขอไว้ไม่ใช่เหรอ
เอาเปล่าเสื้อซื้อยังครับ
ดูแล้วครับ
ซื้อแล้วครับซื้อแล้วครับ
ถ่ายรูปกันสิถ่ายรูปมีแถมไหมคะ
จุ๊บจิ๊บถ่ายรูปนะฮะ
ขอไฟเฮียหมูได้ไหม
เอามา ต้องไปเฮียหมูนะครับ
แม่กล้องนี้ดิ โอเคค่ะ
อันนี้กล้องนู้นกล้องนู้นโอเค ครับ
อันนี้เลิศเลิศและหน้านี้เลย หน้านี้เลย เขาจ่ายเลือก
มีใครเอาเสื้ออีกไหม
มีใครเสื้อไหมจะมูฟแล้ว
เหลือค่ะเหลือค่ะฟรีได้ไหม เหลือไซส์อะไรบ้างอ้าวทุกคนเร็วๆเหลือไซส์อะไรใครจะ
เหลือไซส์อะไรใครจะเอาเหมา น่าจะไซส์น่าจะหมดแล้วนะ ไซส์อะไรก็ต้องเอาแล้วตอนเนี้ย น้องนุ่นอยู่ฝั่งด้านหลังเวทีนะเดี๋ยวจะไปหาน้องนุ่นรอแป๊บนึงนะถ่ายน้องนุ่นก่อน นี่นะเดี๋ยวบรรยากาศ <laughs> ได้ไหมได้ไหม
โอ้ยพี่เจอ
เหรอ เข้ามาเอามา
อ๋ออันนี้แก๊ประแวง
เอามาเอามา
มันสว่างมาก
เหรอ
มันแบบมันอย่างเงี้ย
มันก็ต้อง
มันอย่างเงี้ยแล้วกล้องซ่อมมันไม่ไหวอ่ะ
นี่เอามาเอามาเอามา นี่ จบ นี่ นะ เห็นปะมืดไป ได้อยู่ โอ้เหงื่อตอกทำมันเถอะ เบาแสงลงเมื่อกี้ ยังรู้กันนะ เอา อันนี้บ้านใครอ่ะบ้าน โอ้น้องนุ่นมาแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวไปถ่ายน้องนุ่นก่อนนะ เก็บบรรยากาศนุ่นก่อน น้องนุ่นมาแล้ว เก็บบรรยากาศโอ้ย เก็บบรรยากาศน้องนุ่นนะครับ นี่ถ่ายรูปกับ FC น้องนุ่นถ่ายรูปกับ FC นะครับถ่ายรูปกับ FC ตอนนี้คนก็มารอถ่ายรูปกันเพียบเลยฮะ
หนึ่ง สอง
เก็บบรรยากาศน้องนุ่นนะครับ น้องนุ่นน่าจะถ่ายกับนุ่นเนี่ยเสร็จแล้วเลยมานี่นะ เก็บบรรยากาศให้ชมนะครับ
เข้าไปเลย
บาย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 เจอกันเจอกันนวนครเปล่า ไปเปล่านวนคร ไม่ไปนะ เฮียหมูไป โอเคนะครับเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวแฟนคลับก็มารอถ่ายรูปกันถ้ามันจะมืดหน่อยนะไฟผมแบตหมดแล้วครับ แบตทุกอย่างเลยอะ คือหมดจริงๆเลยนะวันนี้ถ่ายยาวนานมากอากาศก็ร้อน แบตมันก็แบบโอ้โหกิมสุดๆเลย นี่ได้ไฟผมก็สว่างเลยนะเราเอาไฟลงดิมืดเลยไง เนี่ย มีคนถ่ายอยู่มีคนถ่ายอยู่ ไปดูเสื้อไปดูเสื้อหน่อย ไปดูเสื้อตรงนู้นหน่อย มาไปขอถ่ายรูปแล้วเอา น้องนุ่นจะไปแล้วน้องนุ่นจะไปแล้ว นุ่นจะไปแล้ว โอ้ยขอรูปคู่หน่อยเถอะ ขอรูปคู่หน่อย
ไม่รู้ละส้มรัวไปก่อน
นุ่นกล้องนี้หน่อย1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเค วู้ฮู้ โอ้ รัวเลยครับโอ้โหกดรัวเลยครับชัตเตอร์ครับ
ส้มพี่เกียจพลิกแล้วไง
ชัตเตอร์รัวเลยครับชัตเตอร์รัวเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอรูปคู่หน่อย
โอ้ยขอรูปคู่หน่อย รูปคู่หน่อย
1 2 1 2
ขอรูปคู่กล้องนี้1 1 2 3 1 1 2 3 1 2 3 1 2 3เปลี่ยนหน้าเอา mini heart mini heart
อุ้ยไม่ได้
โอเค
ตรงนี้ด้วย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  ไปเลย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 หลายรูปเลยโอเค
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้หัวใจ1 2 3 1 2 3 1 2 3
เลย
โอเค เยี่ยม
เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะเอ็นดู
FC เชียร์น่าดูเลย
กลับบ้านดีๆนะคะ